ติดกล่องลุ้นโชคกับ ซี ที เอช มาถึงสัปดาห์ที่ สิบเอ็ด กันแล้วนะคะ กับแคมเปญติดกล่องลุ้นโชคกับ ซี ที เอช เมื่อวันศุกร์ที่ สิบหก สิงหาคมที่ผ่านมา บริษัท ซี ที เอช Cable ที วี จำกัด ได้ทำการจับรางวัลสมาชิกที่ติดกล่อง ซี ที เอช โดยได้รับเกียรติจากคุณพุทธิพงษ์ธรรมวิชัย รองประธานเจ้าหน้าที่บริหาร สายงานการขายและจัดจำหน่าย เป็นผู้จับรางวัล และผู้โชคดีที่ได้รับรางวัลรถจักรยานยนต์ Honda Click หนึ่ง รางวัล คือคุณสมทรงวงศ์สวัสดิ์ นอกจากนี้ ซี ที เอช ยังแจกไม่อั้นกับรางวัลทีวี Samsung แอล อี ดี สามสิบสอง นิ้ว จำนวน แปด รางวัล รวมมูลค่า หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพันเก้าร้อยยี่สิบ บาท โดยมีรายชื่อผู้โชคดีดังต่อไปนี้ค่ะและรางวัลแพ็กเกจฟุตบอลพรีเมียร์ลีกจำนวน ยี่สิบสอง รางวัล รวมมูลค่า แปดพันแปดร้อย บาท มีรายชื่อผู้โชคดีดังต่อไปนี้ค่ะ ขอแสดงความยินดีกับผู้โชคดีทุกท่าน และกรุณารอรับการติดต่อกลับจากทาง ซี ที เอช หรือตรวจสอบรายชื่อผู้โชคดีได้ทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ซี ที เอช ดอท ซี โอ ดอท ที เอช อยากเป็นผู้โชคดีแบบนี้ห้ามพลาด เพียงติดกล่อง ซี ที เอช ก็ได้ลุ้นโชคแบบนี้ทุกๆสัปดาห์ จนถึงสัปดาห์ที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม และสัปดาห์สุดท้าย สามสิบ กันยายน ซี ที เอช แจกรางวัลใหญ่ให้คุณลุ้นรับรถยนต์ Toyota Prius หนึ่ง คันไปเลยค่ะ อย่าพลาด แคมเปญติดกล่องลุ้นโชคกับ ซี ที เอช ครั้งต่อไปในสัปดาห์หน้า แค่ติดกล่องคุณก็มีสิทธิ์ลุ้นรับรางวัลมากมาย